อ้าว ขึ้นมาถึงยอดเขาจนได้ พาชมบรรยากาศ มุมสูงๆกันครับ โอ้ต้นมะพร้าวเยอะมาก ตอนนี้ผม อยู่แถวแถว น่าจะเป็นแถวแถวอัมพวาครับ คือขับรถเข้ามาลึกมาก มองไปก็จะเห็น วัด เดี๋ยวค่อยไปค้นหาครับ ไม่รู้ว่าวัดอะไร โอ้แต่บรรยากาศดีมากๆเลยครับ ดงต้นมะพร้าวเลย สุดลูกหูลูกตาเลยครับ นี่คือต้นมะพร้าว น่าจะเผากิ่งมะพร้าว ควันขาวจั๊วะ โอ้ น่าอยู่จังเลย ตอนสายๆแล้ว นี่ประมาณ 10 โมง อยู่ในดงมะพร้าวเลยครับ เมื่อกี้ขับผ่านเข้ามาก็ขับผ่าน คลองอัมพวา แต่ไม่แน่ใจว่าคลองนี้ชื่อว่าอะไร อยู่ริมคลองกันเลยบ้าน ก็ วัดนี้ต้องข้ามสะพานไป ทำสะพานข้ามคลองไปเลย นี่เป็นทางเข้าวัดครับ โอ้ย บรรยากาศน่าอยู่จริงๆนะครับ เหมือนจะมีต้น ยางนาหรือเปล่า ต้นใหญ่มาก บ้านติดริมคลอง บรรยากาศดีจริงๆเลยครับ โอ้โห 3 ตัว ยังไงเธอ เดี๋ยวลงแล้ว เดี๋ยวลงแล้ว ใจเย็น ใจเย็น แม่อยากจะเข้ามาจะแย่อยู่แล้ว